สายน้ำ
Copper หลังมีให้มาปะ
เสียบสายน้ำให้สนิท copper หลังนี่ สายน้ำที่ต่อจากก๊อกเข้ามาที่ตัวเครื่องนี่จะต้องไม่มีอากาศเลยร้อยเปอร์เซ็นต์จะไม่มีอากาศมันจะไม่มามันจะไม่มีเม็ดอากาศเข้านะมันแรงดันจะดีกว่า ส่วนสายไฟ
ไม่โยก
อ่ะมันข้างในมันโยกได้อย่างนี้มันไม่แน่นมันไม่แน่นนะส่วนสายไฟนี่ก็คือถ้าใช้การจริงอ่ะเราควรจะรีดสายให้ยาวตรง นะฮะไม่ให้ไม่ให้สายม้วนม้วนอยู่ในสภาพนี้ถ้าม้วนอยู่ในสภาพนี้ปุ๊บกระแสไฟวิ่งไม่ดีมันจะเกิดความร้อนในกระแสไฟและสายไฟมันร้อนอาจจะขาดได้ นะ ปลั๊กปลั๊กควรจะเสียบให้แน่น ห้ามหลวม ห้ามโยกเยกเนี่ยฮะเพราะมันจะเกิดความร้อนตรงเนี้ยกระแสไฟมันจะร้อนออยอยู่เลยมันจะมันจะขาดสายไฟขาดต้องเสียบแน่นและควรหลีกเลี่ยงไอ้พวกการเสียบพวกสายไฟยาวๆที่เป็นสาย สักหนึ่ง square มิลนะสายจะเล็กไปครับมันจะร้อนกระแสไฟวิ่งไม่ดี เราก็มาต่อสายเข้าปกตินะสายเข้าปกติ สายอาชีพก็เหมือนกันเวลาใช้งานจริงควรจะเหยียดให้มันตรง ไม่ขดม้วน
สายกี่เมตรสามเมตร
ห้าเมตร
สายนี่กี่เมตรอะต้นห้าเมตรหรือสี่
ห้าเมตรค่ะ
นี่จะใช้งานง่าย ใช้งานง่ายเสียบ โดยการบีบก่อนบีบเปิดปุ๊บแล้วก็ ดันหัวสายเข้าไปแล้วปล่อยมันก็จะล็อกมันเองอัตโนมัติ ส่วนการฉีดมันมีจะมีสองท่อนสามท่อนอ่าสองท่อน
พี่เด็กขายเยอะ แต่เดือนหน้าจัดซาเล้งเดือนนี้ขายไปแล้ว
ท่อนแต่เราเก็บงานเก็บได้ง่ายนะเก็บสะดวก
เดือนหน้าเอาใหม่ เดือนหน้า
ก่อนใช้งานก็คือเราเปิดน้ำเลยนะก๊อก แรงดันที่ใช้เข้าปั๊มก็คือหนึ่งบาร์ขึ้นไปเราจะไม่ใช้สายทางเข้านี้ไปดูดจากถังน้ำมาใช้งานเราไม่ได้ออกแบบมาไว้เป็นอย่างนั้น คือแล้วก็ถ้าจะใช้งานจริงก็คือเราไม่ควรต่อสายก่อน เราจะยิงเปิดเครื่อง แล้วก็ยิงด้วยตัวเปล่าเพื่อไล่อากาศจากสายให้ออกจากเครื่องให้หมดไล่อากาศก่อน
ไล่อากาศก่อน
พอดูว่ามันน้ำมันไม่สั่น อากาศหมดแล้วฮะแล้วก็โอเคหยุดเปิด
อ๋อ
เวลาหยุดเปิดครั้งเครื่องจะหยุดนิ่งเงี้ยแล้วก็ต่อการฉีดใช้งานได้ปกติ
ปรับได้กี่ระดับ
ก่อนจะปรับหัวฉีดเราต้องหยุดเปิดให้สนิทนะฮะแล้วเราค่อยปรับ หัวฉีดจะไม่เสีย ไม่เสียนานใช้งานได้นานกว่า
นี่เทสที่บ้านก่อนได้ไหม
ส่วนในข้อดีของปั๊มโปโลตัวนี้ก็คือ หนึ่งเสียงจะเงียบฮะเสียงจะเงียบ เครื่องปั๊มจะเป็นเครื่องปั๊มอลูมิเนียม
อืม
นี้สามารถฉีดต่อเนื่องได้ผมดูแล้วประมาณสี่สิบนาทีฮะฉีดยาวๆได้เลยฉีดนานอยู่
โหเจ๋งอ่ะนี่ไม่ฉีดเลย
แล้วถ้าหลังจากการใช้งานทุกครั้งปุ๊บเราก็ควรหนึ่งหยุดเปิดให้ติดแล้วก็ปิดสวิตช์แล้วก็ไล่แรงดันทิ้งทุกครั้ง แต่ถ้าเราจะเก็บไว้นานปุ๊บอ่ะฮะเราก็ถอดสายปิดน้ำก่อนถอดสายออก ถ้าเก็บไว้นานต้องควรจะถอดสายเอาไว้ แล้วก็เปิด ไล่ให้น้ำมันออกมาให้หมดนะไล่ความชื้น สักพักหนึ่งนะ แล้วก็เก็บเครื่องได้ปกติเลยมันจะอายุการใช้งานนาน ไล่น้ำออกให้หมดเลย
คนใช้จริงๆแล้วไม่เคยทำแบบนี้เลยนะบ้านที่